ไกด์กลอนลำ วอนแฟนช่วยเชียร์ ฝากเสียงลำแน่เด้อท่าน ให้เมตตาสงสาร ให้เชียร์ไว้จักคนแน่ วอนพ่อแม่พี่น้องมาลัยของป้อนใส่มือ ให้ถือว่าเป็นลูกหลานเจ้าเด้อ หลานเจ้าจักคนแน่พ่อแม่เอ๋ย อย่าทำเฉยไปเลยแฟน เปิดอ้อมแขนให้เชียร์ด้วย วอนช่วยเมตตาสงสาร ให้เป็นลูกเป็นหลานไว้อีกจักคนได้บ่ เอาเสียงลำมาอ้อนวอนขอ ฝากให้แม่พ่อลุงป้าอาว่า มาเชียร์ให้เป็นแฮงใจให้สู้ต่อ 10 นิ้วมือยกพ่อวอ ขอวอนท่านกันทุกคน เชียร์ให้ล้นทุกคนแน่พ่อแม่เอ๋ย อย่านิ่งเฉยไปเลยแฟน ซอยเชียร์แน่เด้อท่าน ผลงานหากไม่โดนใจ กราบขออภัยจากใจครับแฟน อย่าถือโทษโปรดให้เปิดอ้อมแขน รับหน่อยครับแฟน ขอจงเมตตา มาลำร้องมาลัยของให้ผมแน่ 10 นิ้วมือยกแผ่แว่ ขอวอนท่านให้ซอยเชียร์ มาเทื่อนี้เทื่อใหม่ให้คิดเห็นยามเป็นการเป็นงาน ให้เอิ้นหามารับใช้ ผลงานหากไม่โดนใจ กราบขออภัยจากใจครับแฟน อย่าถือโทษโปรดให้เปิดอ้อมแขน รับหน่อยครับแฟน ขอจงเมตตา มาลำร้องมาลัยของให้ผมแน่ 10 นิ้วมือยกแผ่แว่ ขอวอนท่านให้ซอยเชียร์ มาเทื่อนี้เทื่อใหม่ให้คิดเห็นยามเป็นการเป็นงาน ให้เอิ้นหามารับใช้